วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณหญิงวรวรรณ ชัยอาญา เหรัญญิกสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสิริ สิริโยธิน อาคารเฉลิมบูรณนนท์ ชั้น สี่ สำนักงานการเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย การจัดปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทยในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีบุคลากรใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน เพื่อให้บุคลากรใหม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานของสภากาชาดไทย ได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงาน สิทธิหน้าที่และสวัสดิการต่างๆ และสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรใหม่ด้วยกัน เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจ สร้างเครือข่ายในการทำงาน ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคง และมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กร ณ โอกาสนี้ คณะผู้บริหารได้ร่วมกันทำพิธีผูกข้อมือ ร้อยใจผูกพัน รับขวัญบุคลากรใหม่ และได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรสภากาชาดไทย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี กิตติจันชาติถ่ายภาพ พัชรพรจินดานคร รายงาน